แม่บีพา แมวที่บ้านยายไปหาหมอนะ นี่เอาไปทั้งหมด ห้าตัวใช้รถไฟฟ้า ใช้รถไฟฟ้าขนไป นี่ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ อยู่ในกระเป๋าหนึ่งตัวแล้วก็อยู่ในตะกร้าสีส้มข้างล่างนี่อีกสี่ตัว ไปทำวัคซีน อันนี้ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับแม่ใช้วูหลิงนี่ พาเด็กๆไปหาหมอ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาอยู่กันยังไงนี่ มีรถเข็นนี่แม่เบียร์รถเข็นไปใส่ นี่แล้วก็มีกระเป๋าที่ใส่ไปหนึ่งตัว นี่ สีดำชื่อคอฟฟี่ แล้วก็มีในตะกร้าอีกสี่ตัวไปนี่ยก ยกยกตะกร้ายกตะกร้านี่ครับเขากลับมาแล้วครับเด็กๆ นี่ <laughs> แม่เขาลงไปตะกร้าทำไมเนี่ยอยากไปหาหมอเหรอ ฮะ จูเนียร์
กระโดดมันกระโดดเล่นมันขึ้นถึงข้างบนนู้นน่ะ
เตรียมปล่อยฟี่
นี่ครับโดนจิ้มคนละหนึ่งจึก นี่น้องคอฟฟี่แมวดำตาโตน่ารัก ให้ไปทำหมันมาแล้ว
แมวที่กินไม่
นี่แม่บีเปิดอาหารกระป๋องโอ้โห เขาได้กินแล้วเขามากันเต็มเลย อยากกินมากครับมันหอมมากเลยครับแม่ ให้พี่ฟี่กินก่อนนะพี่ฟี่เขาไม่สบาย อ่าให้พี่ฟี่กินก่อนเด็กๆเดี๋ยวแม่แกะให้นะ ให้พี่ฟี่กินก่อนลูก โอ้โหตอนนี้ครับ เด็กๆมารอกินกันเต็มเลยโหกินหอมมากเลยอะเปิดปั๊บน้องแมวทนไม่ไหวน้องแมวต้องมา อืมตอนนี้กะปิกับ น้องซาบะโอ้อยากกินมากเลยขอหนูกินมั่งสิพี่ พี่ฟี่ขอหนูกินมั่งเออเดี๋ยวสิกะปิให้พี่เขากินก่อนพี่คงไม่ค่อยสบายอะลูก เพิ่งแย่งพี่นะพี่ขอกินก่อน เดี๋ยวแม่แกะให้ใหม่ ให้พี่กินก่อน ให้คนป่วยกินก่อนนะพี่ฟี่เขาไปตัดไหมมาแผลเขายังไม่ค่อยแห้ง นี่ฮะตอนนี้แม่ก็เลยต้องเอาน้องฟี่มาไว้ในกรงก่อนเพราะว่าคุณหมอเขาสั่งห้ามกระโดดเพราะแผลเขาจะไม่แห้งนะครับ อ่าตอนนี้เขากำลังกินอาหารกระป๋องอยู่ บำรุงก่อนนะครับ อืมน้องกะปิมาดูน้องกะปิบอกว่าอยากกินมั่งเลย แม่ทำไมไม่ให้หนูกินมั่ง เมื่อกี้หนูก็กินไปแล้วไง นี่ของเล่นน้องแมว แม่บีก็ ช่วยทำเนเป็นกรง มีที่ปีน ปีนไต่ตามข้างกำแพง มีที่นอนให้เขา ไว้นอนเล่น นี่นะครับ กรงใหญ่มากครับ มีโอ่งแมวมีบ้านแมวด้วยครับ แล้วก็มีเสา ให้แมวปีน มีตะกร้าให้แมวเข้าไปนอนด้วย นี่ นี่กรงนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ คนเข้ามายืนได้สูงสองเมตร แล้วก็ นี่ มีมุ้งลวดด้วยกันยุงกัด นี่ใครเนี่ย คนนี้ใครซาบะหรือซูชิ นี่ไหนดูหน่อย อ้าวน้องซาบะนี่ซาบะหิวเหรอ ซาบะหอมใช่ไหม ซาบะได้กินซาบะบอกอยากกินมั่งเลยแม่จ๋าให้หนูกินมั่งหนูอยากกินของพี่ฟี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวแกะอันนี้ให้มา ใครจะกินใครจะกินใครจะกิน นี่มารอกันแล้ว นี่มีถังด้วยนะ ถังสำหรับให้น้องแมวนอน ซุปปลา ซุปไก่ซุปไก่กระป๋อง อ่ะ ซุปไก่กระป๋องให้น้องซาบะกินแต่ซาบะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบ คุณจูเนียร์เขาเลยกินหมดเลยครับเมื่อกี้ก็กินไปหนึ่งกระป๋องแล้วนี่กินอีกหนึ่งกระป๋อง โอ้โห คุณจะกินคนเดียวเลยใช่ไหม ฮะ ทำไมเธอกินคนเดียวหมดเลยล่ะ ไม่แบ่งให้คนอื่นกินมั่งหรือ อือหือ พบน้องแมวนอนตายหนึ่งตัวครับ อ่านึกว่าตายแล้วทำไมกลับมาถึงก็นอนเลยอ่ะซูชิ ฮะ ขอแม่อุ้มหน่อยโอ้โห นอนตัวอ่อนอย่างนี้เลย หืมพี่ชิ พี่ชิหลับเหรอ ไหนดูสิ โอ้ พี่ซูชิ พี่ซูชิทำไมง่วงนอนหลับเหรอลูกฉีดยามาเป็นไงมั้ง หืม เพลีย หืม ซูชิเพลียเหรอลูก หืม เพลียเหรอ หืม โอ้ทำไมจะไปไหนอ่ะ นี่ครับน้องชิกำลังกินอาหารเปียก ตอนนี้น้องแมวที่บ้านยายหลับหมดแล้วดู กลับมาจากหาหมอสงสัยจะเพลีย สลบหมดเลยนะครับตอนนี้ นอนกัน สลบสลบ ไม่เล่นเลยไม่มีใครเล่นเลยอะ ไม่มีใครเล่นเลย หลับเรียบ ดูพี่ฟี่ น้องๆไปนอนลุมดูนอนหนุนอย่างกับแม่ตัวเอง อ่ะ ทำไมอะฮะเด็กๆ ไปนอนหนุนพี่ฟี่กันเต็มเลย เออ ทำเหมือนแม่เลยนะเออนะแม่คุณมาแล้ว โอ้ ดูเด็กๆ ไปนอนกองกัน กินอิ่มแล้วไง อะ อืม กะปิซาบะซูชิ นอนรวมกันกับพี่คอฟฟี่ แม่จูเนียร์นี่แม่จูเนียร์ ดูลูกอ่ะอ๋อ โอ้โหลูกรักกันจริงๆ อืม นอนด้วยได้ไหมเด็กๆโอ้โห รักกันจริงๆครอบครัวแมวเหมียว โห กัปปี้ ดูดนมแม่อีกแล้ว
บ้านทั้งบ้านมีแต่คนป่วย
กัปปี้
เมือง ทั้งบ้านป่วยทั้งบ้านในบ้านหมด